ขุดมันต้นพี่น้อง ขุดหัวอ้าย พร้อมเป็นพร้อมเป็น กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้สนิงกะ พ่อกับสนิงแล้วเนาะ <laughs> กะสิพาไปขุดมันต้นอยู่กับเพื่อนนี่เนาะ เพราะว่าเสียมาเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดหวานแน่ มื้อนี้พอน้องเกมก็บ่อยู่เด้อพอน้องเกมเพิ่นไปสารวัตรเนาะไป อ้ายฮักเพิ่นให้ไปซอกหาช่วยเหลือครอบครัว เด็กคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิมาให้เบิ่งเด้อ ก็มากับน้องเกมเนาะ หมุนป่าเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อค่ะ สนิงก็ได้ถ่ายมือเดียวนะเพราะว่า มือหนึ่งอุ้มน้องเกมก็เลยสิหยุ่งยากแน่ พวกมันอยู่เทิงคุณแต่ว่า อื่น ง่ายอยู่เทิง พาน้องเกมหมุนหมุนหมุนป่าหมุนดงนะพี่น้องนะ บางหนึ่งไว้หายเนาะขุดไปละหอบหนึ่ง ใส่หลาเบิ่งแน่มันค่ะ อู้อ้อยอ้อยบ่นี่ จับขึ้นมาเบิ่ง สบายดีพ่อแม่พี่น้องไง จังไง นี่หมอลาหมอซีน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เฮ็ดหยัง
มื้อนี้ถือมันคือเก่าพี่น้อง
ถือมันคือเก่าไปไปไปขุดมัน หกหกแหน่น้องเกมลุยทุกสถานการณ์นะพี่น้องนะ ไปได้เบิด บ่มีบักบวบบ่เด้โอ้มันจุดอันนี้เบิดละ เด้ มันแห้งเบิดละ โอ้หกแน่พี่น้องเอ้ย น้องเกมก็มานำพอจะไปเฮ็ดหวานเด้อ จักหัวหนึ่ง ขึ้นบ่ได้อึ๊บ ฮะ ข่อยกิน กินให้มันอิ่ม กินผู้เดียวคน นี่หลายให้ข่อยขุดปะ นี่เป็นต้นมันต้นของเขาเนาะ มาขุด เป็นยังไงมากหญ้าจับ อู้เต็มแต่บักหญ้า อันนี้ก็หญ้าหมอนเนาะ น้องสาวอีแม่
ให้กินมาเสีย
อาปุ๋ยเป็นคนขุดนะมัน นี่สิลาอยู่มันเกมเป็นหยัง มันเกมเป็นกะลิ้นมัน เป็นหยัง
แล้วนี่ก็มี
อ้ายเอ้ย ไอ้เกมเอ้ย ปุ๊บปุ๊บ เกมลุยทุกสถานการณ์
เดี๋ยวนี้ก็มี
เสียมาม่าเดียวเว้ย มาขุดน้ำกัน อู้หมอนี่อยากลงนำไหมนี่เก่งเป็นเก่ง
กินงามเนาะ ฮ่า
เย็บเขาตาจะเบิดเลย อ๋อสมองจะบอกจะ
เป็นหัวหน่อย
เป็นการขุดมันต้น
แม่แล้วบ่ได้คูดบ่ได้ยังอันนี้
หัวหัวอันนี้แล้วผู้ดีเผา เจ้าเผาละอันนั้นเคี่ยวกะทิอยู่นี่แหละ
กระต้าเด้ล่ะ
เคี่ยวกะทิอันนั้นแล้วก็มาหุย
เอานี่ฮะ
เขาเห็ดมัน
แล้วมันเสือเฮ็ดมันเสือ
เห็ด เห็ดเสื้อ
เอ๊ะก็เอามันต้นแต่ว่าเห็ด เจ๊ได้กินกินบ่
อื
<laughs> อู้มาน้องบ่เอาลูกน้องขึ้นไปนั่งเฮืองโอ้ยนี่ต้นอีหยังดิ
ม อ่า
แม่นอีหยังนี่
กระบุ
นี่ก็พาน้องกีมาใกล้นี่ อย่างอันนี้ต้นตะบุก
ซักเบิดแล้ว
หมอเซนว่าต้นตะบุกใกล้บ่ได้มันสิคันเนาะ ก็พาน้องกีมาใกล้ได้ป่ะนี่ อู้ได้มาแล้ว พอดีแล้วเห็ด เห็ดหวานเห็ดเสื่อมกินผู้ดีแซ่บ
วันนี้บ้านกินเลยเด้อ
เออเจ๊ได้กิน
ฮะ
มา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  นี่น้ำมัน
ปลา
เฮ้ยขุดอีหยังจะสวยอีหยังหั่นมีบ่ล่ะ
จ้าเอ
บ่
จ้าเอ ชนใจอยากลงลิ้นอย่างเดียวโอ้ยบักใหญ่
มันเป็นดินงามเนาะ
แม่มึงไงแม่นี่
อืมถ้าเป็นบารับปูแล้วถ้าคู่เนาะ
เพราะมันบ่มีหินเนาะ
ยืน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 
เออ
ยืนเออ
ปลูกก็งามหมดแหละโอ้ยจะเป็นหัวใหญ่ ยังบ่ใหญ่เท่าหัวอยู่เทิงเนาะแต่ว่า อยู่นี่มันอ่อนงามอยู่ดอก
ตัวนี้มันปีหมี่เฮ้ย
มา
ตัวนี้มันปีหมี่เลย
ขุดเนาะ เมื่อใดสิไปหากบเขียดอีกสิไปนำ
แต่บอกคือหาง่าย
หน่อยไปกลางเวน
แม่มืออื่นที่ว่าแม่
สามสิได้เขียดตัวหนึง
อย่าไปขวด
มืออื่น
มาถ่ายคลิป
อย่าไปขวดเขียดทราย
แม่มืออื่นไปได้ไหมเนาะ
โอ้บ่ไหวบ่ไหวหาเขียด
ไว้ไว้ยังบ่ได้ เขียดซื้อกระโตนะ
ไม่ไปอีกเนาะแม่เนาะมืออื่นเนาะ
ไม่หา
อึบ
มันมันมันอะไรเด้จะมามันโค
นี่เอาแน่นี่
ไปเดียวไปเดียวก็สิเอา
เนาะ มันเลยชมมันดี
นี่เฮาได้มันต้นมาแล้วเฮาขุดมันต้นมา กะปอกเปลือกผ่าเรียบร้อยเนาะ เฮาก็เช็ด น้ำหวานมันต้นหรือแบบคนไทยเอิ้นเอิ้นอีหยังเนาะ แกงแกงบวดมันมัน มันสับปะหลัง <laughs> บ่นี่แหละ นี่ มันก็สิมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็ กะทิกล่องเฮาก็ไปตักออกมาเนาะแล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือเฮาใส่นิดนึงเด้อ น้ำก็สิฟดแล้วพี่น้องก็สิเอา มันลงเลย มือเดียวคือเก่าตามเคยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ตัวอย่างลงในหม้อ แล้วสิเอาออกมาคน ต้มไปเนาะพี่น้องเนาะต้มจนมันมันสิสุกพุ่นแหละ น้ำนี่ต้องใส่ให้มันท่วมมันเด้อ เดี๋ยวจากนั้นเราจะมาเติมอยู่หน่อยหนึ่งต้มให้แบบ มันมันสุกแล้วจึงสิเอากะทิและเครื่องลง ข่อยถ่ายได้ดิ <laughs> เพราะน้องกีบมันก็มาแต่สารวันเนาะคุณไป หง่อยมาพี่น้องโทรศัพท์เสีย <laughs> โทรศัพท์เหียมันมีโทรศัพท์ใส่พี่น้องเอ้ย
ไทยดีเว้ย
ตายอีหลี
กี่ตัว
เอ้า เป็นโทรศัพท์เสียอีหลีเนาะแล้วก็หง่อยๆมารอเว้ย จะหวังไฟบ่
เนาะ
น้ำตาลปี๊บเท่ากับลงแล้วเนาะเพราะว่ามันสุกแล้วพี่น้อง ใส่เพื่อไว้เพื่อหวานบ่
น้ำตาลปี๊บ
แม่น สบายดีก็งับพอ
อ่ะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาค่ำมาค่ำมื้อนี้
ขึ้นไปเวียกมา
อืม
<laughs> ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เพื่อตัด แล้วก็น้ำตาลทรายเนาะ
บ่แม่นน้ำตาลทราย
กะทิเอาลงเลยเด้อเพราะว่ามันสุกแล้วพี่น้อง ที่จริงไว้สมิธว่าสิแยกกันออกแหละแต่ว่าเราต้มบ่หลายมันก็แบ่งกันเมื่อหนึ่งเมื่อหยังล่ะ ก็เลย ใส่กะทิเลย เพื่อความมัน แล้วก็ใบเตยอยู่สวนเขาเองเขาไปเก็บมา บ่ได้เขียน
ใบเตย
ไปเก็บมาแต่สามใบ
คือบ่ตัด บ่ตัดปะ
บ่ตัดก็ได้เพราะว่าจะเอาแต่ความหอมมันซื่อๆนี่มันสุกแล้วไม่ได้ถ่าน้ำตาลแตก
อืม
เดี๋ยวไปถ่าเบิ่งตอนกินเลยก็ได้พี่น้องไปหากินข้าวไป แล้วแล้วตักใส่เรียบร้อย กะอีพ่ออีแม่ให้อีพ่ออีแม่กิน
อืมส่งแสบอืม
ข่อยใส่ถังน้ำก้อนก่อนหาจึงมา กะอีพ่ออีแม่ กินข้าวกับปิ้งเขียดพี่น้อง
อืม มาเลยเอานุ่มแมวมาสิใส่บ่
อยู่ใส่บ่มี
จากนี่ค่าตู้เย็นมันอยู่ใส่บ่
ข้าวกับปิ้งเขียดกับแจ่วปลาแดก
อืม
เป็นไงพอ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แต่พี่กองหนึ่งบ่
อืมครึ่งหนึ่งเขาไปจงไว้อัน
อ๋อจ้ะ เจ้าน่ะก็เบิด
เอาว่ามื้ออื่นยันมาเฮ็ดอันหยังก็เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดเขียวหวานหั่นเด้ซื้อผงเขียวหวานมา แกงเขียวหวาน โอ้ยแม่ มันอยากมันๆมันเป็นแบบ
บอดเอาบ่นี่แม่
อืมเฮ้ย
ปิ้ง
เครื่องกรอบ
เนี่ย
กะลีนนั่นนี่
น่าจะก็ก่อน
กินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้อง
ตอนจอใหญ่พุ่นเนาะ
เฮ้ย
ข้าวแลง
กินข้าวแลงกินกับปิ้งเขียด
บอกอีตุ๊กแก่อันนั้นแถวนั้นเลย
มาหลัง
กิน <laughs> น้ำดังมื้อนี้เหงาเบิดมื้อโทรศัพท์เสีย โทรศัพท์เหีย ปิดคลิปให้แน่
มันเด้อพี่น้อง มันหรือหวาน
หวาน
หวานจะได้มัน
<laughs> มันต้นน่ะ
กินมัน หวานมันตด เป็นหยาบๆ มันแก่บอก
มันมีตัวอ่อนตัวแก่มันเป็นมันสับปะหลัง
อร่อยแซ่บหวาน
กินแต่น้ำกะทิมันแซ่บล่ะ
ว่า อืม
หากกินมันบ่ปานใด
มันแก่แซ่บอยู่เด้ มันแก่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดเพียงส่ำนี้เด้อทุกท่าน ขอบใจทุกท่านที่รับชมและติดตามเนาะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เข้ามาหลายๆขอขอบใจทุกท่านที่รับชมพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
สบายดีลีลาลีลาเพิ่นเดี๋ยวนี้